สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะสำหรับใครแวะชมและแวะดูจนจบจะเป็นพลังงานของคุณในทันทีในวันนี้ณตอนนี้เวลานี้ที่คุณเห็นคลิปนี้ มาดูกันว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะเลือกไพ่หนึ่งใบ ใบที่1ใบที่2หรือใบที่3ดวงของคุณณวันนี้เวลานี้24ชั่วโมงนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณมาค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะและไปเลือกไพ่ก่อนเลยเลือกใบไหนและ ก่อนอื่นรับชมคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสร็จคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะมาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะ คนที่เลือกไพ่ใบแรกบอกว่าว้าว2ถ้วย วันนี้คุณมีการเจรจาตกลงสิ่งใดอยู่ไหมจะสำเร็จคุยเรื่องงานสำเร็จดีลงานก้อนใหญ่สำเร็จมีปัญหาเรื่องความรักจะตกลงปรงใจจะง้อจะคืนดีกันจะสำเร็จมีปัญหาเรื่องความรักไก่เกลี่ยตกลงกันสำเร็จมีปัญหาเรื่องหนี้สินตกลงเจรจากันราบรื่นไก่เกลี่ยกันได้นะออมชอมกันได้สมานฉันท์กันได้ราบรื่นดีและสำเร็จค่ะไพ่จับมือสองถ้วยแปลว่าการตกลงเจรจาการสมานฉันท์การพูดคุยจะสำเร็จและราบรื่นอย่างแน่นอนใครเลือกไพ่ใบที่1พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คุณโชคดีค่ะนะคะมาดูสำหรับ คนที่เลือกไพ่ใบที่2นะ คนที่เลือกไพ่ใบที่2พลังงานของไพ่บอกว่าแน่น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 ว้าวความรักความอบอุ่นเรื่องราวดีๆความรักของคุณวันนี้มีเรื่องดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนงานนะก็ดีแล้วก็เห็นเงินเห็นกำไรกับการงานการลงทุนในวันนี้เห็นเงินก้อนโตด้วยความรักบอกเลยวันนี้ว้าวหวานแหววกันมากๆคนรักจะเอาใจคุณมากๆตกลงเจรจาเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่กับคนรักวันนี้คุณได้รับข่าวดีคนรักจะเอาใจคุณและต้องตามใจคุณในทุกๆเรื่องในวันนี้เลยทีเดียวนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และคุณโชคดีค่ะโอเคมาดูใบถัดไปสำหรับใบที่3วันนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะคนที่เลือกใบที่3มาดูกัน แน่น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 ว้าวใบที่3วันนี้ได้เงินค่ะไพ่ราชาเหรียญวันนี้รอคอยเงินคุณจะได้เงินคาดหวังเรื่องการเงินหรือสิ่งใดวันนี้จะสำเร็จจะมีเรื่องราวดีๆมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามาสำหรับคุณเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโชคจากที่อยู่อาศัยให้โชคนะ คนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือคุณเรื่องการเงินคุณจะตกลงคุณจะเจรจาอะไรกับคนอุปถัมภ์คุณคนรักคุณวันนี้บอกเลยว่าได้เงินและคนเลือกใบที่3วันนี้มีเงินโอนเข้าบัญชีคุณอย่างแน่นอนได้หยิบจับเงินก้อนบางคนหลักหมื่นบางคนหลักแสนบางคนหลักล้านอยู่ที่พื้นฐานดวงของแต่ละคนแต่จะเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับเจ้าของดวงดวงนั้นนะคะใครผ่านมาแล้วเลือกไพ่ชุดที่3ขอให้คุณโชคดีมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาในวันนี้เลยทีเดียวนะคะโอเคสำหรับวันนี้พี่หมอก็เปิดไพ่ให้ครบทั้ง3ใบแล้วก็ขอให้ทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้โชคดีค่ะบ๊ายบาย